ขอบคุณสยามรัฐออนไลน์อวอร์ดด้วยนะครับ ที่ ให้เราเป็น คู่จิ้นแห่งปีนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่ สยามรัฐให้ความสำคัญกับคำว่าคู่จิ้น ให้ความสำคัญกับ คำว่าเพศมากขนาดนี้นะครับ ที่ให้เราเป็นคู่จิ้นด้วยนะครับ ยังไงก็ รักนะครับ สยามรัฐ
ก็ไหนๆก็เรามาในฐานะของเป็นการเป็นคู่จิ้นนะครับผมซีรีส์เรื่องของซีรีส์วายแล้วก็ เราเนี่ยก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดแล้วก็ใกล้เคียงกับคำว่า LGBT มากๆนะครับผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเราสองคนขอเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่สนับสนุน community นี้เราเชื่อว่า คือเราอยู่ในสังคมที่มันค่อนข้างจะเปิดกว้างแล้วแหละ แต่เรายังผูกบรรทัดฐานบางอย่างเรายังผูกกรอบบางอย่างที่ยังแบบว่าครอบคลุมตรงนี้ไว้อยู่ คือเราเชื่อว่า community นี้เรา แค่ต้องการไม่ได้ต้องการเขาเรียกว่าไม่ได้ต้องการสิทธิพิเศษ หรือว่ากรณีพิเศษใดๆสำหรับ community นี้เลย เราแค่ต้องการความเท่าเทียมแล้วก็เสรีภาพในการแสดงออกทางความรักอย่างชัดเจนเหมือนคนปกติครับผมแค่นั้นครับขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ผู้เชิญรางวัลนะครับ คนต่อไปนะครับ น้องนิรินทร์นะครับธีรมนสังสุวรรณนะครับ นักแสดงจากภาพยนตร์สัญญานาคราชและซีรีส์มั่งมีสี